จะรู้ตัวเราเองนะว่าเราสร้างเต็มที่หรือเปล่านะจ๊ะ
ครับ
ถ้าเราไม่เข้าข้างเรา โดยเทียบเคียงกับ เพื่อน กัลยาณมิตร เพื่อนนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อนนักสร้างบารมีของเรา ดูสิ ว่าเขาสร้างเต็มกำลังกันไหม
ครับ
ดู ดู แล้วเราล่ะ เต็มกำลังแบบเขาแล้วหรือยัง ถ้ายังก็ต้องรีบสอนตัวเองนะจ๊ะ ว่า ต้องรีบขวนขวายสร้างบารมีเต็มที่ เพราะเวลาในเมืองมนุษย์นี้เนี่ย มันมีจำกัด ความตายก็ไม่มีนิมิตหมาย แม้ไม่ตายเจ็บป่วยก็ทำให้หมดโอกาสในการสร้างบารมีหรือสร้างได้ยาก กว่าการมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เราอยากมีร่างกายแข็งแรง อยากอายุขัยยืนยาวเพื่อสร้างบารมีไปนานๆ แต่ พญามารก็ไม่ให้โอกาสอย่างนั้น มัจจุมาร เนื่องจากเรามีวิบากกรรมที่พลาดพลั้งแพ้เขาในภพชาติก่อน เขาบังคับ ให้เราได้ประกอบ กุศลอกุศลกรรมแล้วก็มีวิบากติดมาเนี่ย ที่สำคัญคือเราไม่รู้นะ มันจะมาตอนไหนจะมาตัดรอนตอนไหน ดังนั้นดีที่สุดตอนนี้รีบขวนขวายในการสร้างบารมีเต็มที่ อย่าทำเพียงตามลำพังนะจ๊ะ ไปชวน เพื่อนมนุษย์ ให้มาสร้างบารมีรวมกับเราด้วย อย่างเช่นอย่างน้อยก็เอาวันอาทิตย์มานั่งธรรมะ เข้าวัดปฏิบัติธรรม ให้เต็มสภานี่สภายัง ว่างทั้งเยอะ
ครับ
ยังเห็นเขียวๆเลยนะ แสดงว่าเรายังขาดการทำหน้าที่ เป็นผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรชักชวนคนทำความดีในวันอาทิตย์